ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน 400,000 บาทนะครับกับเงินฝาก Up Level อัตราดอกเบี้ย Step Up นะครับสูงสุดอยู่ที่ 8.88% นะครับอายุการรับฝาก 10 เดือนนะครับ รับฝากถึงวันที่ 15 มีนาคม 2567 นี้เท่านั้นนะครับรวมแล้วจะได้ดอกเบี้ยกี่เดือนคลิปนี้มีคำตอบกันเหมือนวันที่ออนคลิปเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของการรับฝากแคมเปญนี้นะครับก็ลองดูนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับดอกเบี้ยนะไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินจ่ายไม่ต้องหัก 15% นะครับเงินฝากนะครับ Up Level อัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะครับ 8.88% ต่อปีนะครับเป็นรูปแบบของ Step Up นะครับอายุการรับฝากเพียง 10 เดือนเท่านั้นนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับดอกเบี้ยเงินฝากเปิดบัญชีได้ตั้งแต่อายุ 7 ปีขึ้นไปฝากขั้นต่ำ 50,000 บาทนะครับฝึกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 มีนาคม 67 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโดยละเอียดกันนะครับ คุณสมบัติผู้ฝากนะครับลูกค้ารายเดิมผู้ฝากโครงการเงินฝาก Step Up 10 เดือนรหัสโครงการ 9689 ที่ครบกำหนดและเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับก็ฝากได้นะครับแล้วก็ลูกค้ารายใหม่บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยทั้งโครงการนะครับอยู่ที่ร้อยละ 2.05 ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.41 ต่อปีแบ่งเป็น 3 ช่วงดังต่อไปนี้นะครับมันเป็นช่วงอัตราดอกเบี้ยนะช่วงที่ 1 ตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ถึงวันที่ 15 กันยายน 67 นะครับร้อยละ 1.18 ต่อปีนะครับช่วงที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน 67 ถึง 15 พฤศจิกายน 67 ร้อยละ 1.68 ต่อปีช่วงที่ 3 ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ถึง 15 ธันวาคม 67 ร้อยละ 8.88 ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการรับฝากเปิดรับฝากตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 67 จนถึง 15 มีนาคม 67 หรือเมื่อธนาคารแจ้งปิดการรับฝากนะครับระยะเวลาโครงการอยู่ที่ 10 เดือนตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ถึง 15 ธันวาคม 67 นะครับนั่นคือระยะเวลาการรับฝากนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับเราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับใช้นะเงินฝากคูณ อัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วย365 วันวงเล็บปิดนะครับถามว่าทำไม ถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับคือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับเราฝาก 6 เดือนเราฝาก 9 เดือนบ้างนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่า 9 เดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับเราจะได้ใส่ไปจะ ได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ 200,000 บาทคูณอัตราดอกเบี้ย 0.5% คูณวงเล็บ 365 หาร 365 วันนะครับ เท่ากับ 200 บาทนะครับ ได้รับดอกเบี้ย 200 บาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับ เพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง 4 ปีจะมี 29 วันนั่นเองนะครับทำให้บางปีมี 366 วัน ไม่ใช่ 365 วันเสมอไปนะครับ เพราะนั้นต้องดูให้ดี มันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับ เดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิดคำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วย คำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก Up Level เงินต้น 400,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยมันจะเป็น step step ไปเรามาดูกันนะครับ สมมุติฝากตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 กันยายน 67 นะครับ 400,000 ดอกเบี้ย 1.18% นะครับจำนวนวัน 213 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 2,754 บาท 41 สตางค์ 16 กันยายนถึง 15 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ดอกเบี้ย 1.68% จำนวนวัน 61 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 1,123 บาท 7 สตางค์ 16 พฤศจิกายนนะครับถึง 15 ธันวาคม 67 นะครับ ดอกเบี้ย 8.88% จำนวนวัน 30 วัน ดอกเบี้ยที่รับ 2,919 บาท 45 สตางค์นะครับ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งแคมเปญคือ 6,797 96 บาท 93 สตางค์นั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีที่จ่าย 15% 6,796 บาท 93 สตางค์นะครับหัก 15% หัก 1,019 บาท 54 สตางค์เป็น 5,777 บาท 39 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 400,000 บวกดอกเบี้ย 5,777 บาท 39 สตางค์เป็น 45,777 บาท 39 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยไป ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยและกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในทุกๆวันนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ